ให้อาจารย์มันเดี๋ยวไปถิ่มลง
เจตุ๊กทำอะไรเนี่ยจะเอาไปทิ้ง
เอาให้ เอาไปทิ้งให้ให้ให้
จะเอาไปทิ้งให้เจ้าของสวน
อันนี้เอาไปอาจารย์
เอาไปทิ้งลงบ่อเผื่อมันติด
เลมอนลาม
ติดแน่นอน
ติด ไอ้ที่มันยังเกิดอยู่ เอาอันของอาจารย์
เลมอนลาม
จัดการให้อาจารย์ไป
โง่
โอ้ยสุดพอสมัยตะกี้เนาะเธอเนาะ
ที่ยังกระดูกข้าที่ยัง
หาแต่ก่อนหา
หาจนตาเดียกตาซ้ำไป
ใช่
มัน low season ก็อย่างนี้แหละ โง่นั่นดอกไม้เลย
ไปดูเจตุก
ไปเหยียบต้นไม้
เจตุก
เจ๊ตุกเดี๋ยวไปตื้มกัน
อืม
อาจารย์
เยอะมาก
คันแม่นรถกระบะหนูมาเนี่ยอาจารย์สิได้ยังสิไปโยนลงโดดได้นี่
ใส่ด้านหลังก็ได้ใส่ด้านหลังก็ได้มีที่ใส่อยู่ที่วางอยู่ มีถุงอยู่หลังรถก็มีถุงอยู่
นี่อาจารย์เอาไปสภาพ
เออเอาไปเลย
ลาว่าลาว่า ลาว่าลาว่าหนูก็สิเอาอยู่เอาอาจารย์เอาไปก่อน
อืม
หนูได้แล้วต้นนึง
เจตุกลุย้
เอาแล วเธอก็จะมา
เอาทิ้งเยอะเลยเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็ใหญ่เนี่ยตุกเนี่ย
เขาก็ต้องตัดใบแต่ว่าคันได้รถกระบะเนาะ
เออตัดเลย ใส่ด้านหลังก็ได้ด้านหลังรถพี่ก็ใส่ได้ มันมีถุงอยู่
โอ้ยอันนี้มันเหงาอีหยังวะคือเหงาไงแต่เหงานี่
แนนซี่นั่นน่ะ
แน่นสิบ่เหงามีไงนี่
แนนซี่
เอาแน่นแม่นบ่ แม่นอีหลี เอาอาจารย์เอาหนูมีเดียว
เอาไปเลยตุก
ที่ไปสภาพนี้โอ้มันต้องตัด
ตัดเลยตัดยอดเลย
แมน
คัดสาเลย ไปกู้สาเลย
เลมอนลามนะครับนี่ เจตุกลุย นี่ไงเจตุก
แน่นสิ
อะไรคือแนนซี่ไอ้ที่ว่ามีจุดขาวๆอยู่เนี่ยเหรอ
โอ้ย แมนค่ะ
โอ้
อาจารย์นั่น ขันมาสอบปิ้งน้ำนองมือใดสิว่าแฟนมานั่นโทรบอกได้เด้อ
ครับ
หนูสิมาสอบใหม่หนูไปเก็บเงินก่อน
ครับ
มีสิภาษาของแถมบอก
เดี๋ยว
เลือกเอาเลยของแถมบ่อึด
น้องเข้าใจดีนะคะ
เพราะบอลต้องแฟนพี่เป็นคนเลือกเพราะพี่เลือกไม่เป็น
กระสอบกระสอบพอแล้ว
พ่อนี่คนละย้ายไปตัวนี่พ่อนี่
มาห่างมันไตไปตรง มันมันไตไปแล้วมันก็ไปตัวแต่มันก็ขึ้น
นี่ครับ
ไหลไปเนาะ
มาเก็บบอล
ขอโทษ
เยอะมากครับนี่
อะไรตัวแรกนั่นสิพวกสุมาก่อนจะไปทำงานนะอาจารย์
เอาไปปลูก
จังหวะ
ก่อใหญ่งามงามเด้
เนี่ยครับ
ไปหากระสอบก่อนนะอาจารย์
ขางใจก็เดียด นี่นี่กระสอบขาว
อันนี้ลูกไม้ผสมใช่ไหมนี่
เลมอนกาย
เอาไปถูถ่ายรถอาจารย์จะนั่งบ่ได้หรอจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวหากระสอบที่ดีมาหน่อย
นี่แหละเอาไปปูแล้วสิไปว่างในท้ายบ่ซื่อๆ
เจ๊ตุ๊กเก็บหมดเลยนะครับนี่ เจ้าของสวนเขา
อันนี้ยัง
ถอนออกจากสวนครับ นะครับ
มีเวิร์กมีเวิร์ก
เจ้าของสวนถอนออกนะครับ ถอนทิ้งนะครับ นี่เลมอนลามนะครับ เนี่ย เจ๊ตุ๊กก็จะเอาไปปลูก เราก็จะเอาไปปลูกที่สวนเรา ครับปลูกประดับเนี่ยเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชม เลมอนลาม
ไปหาเงินมาเฮ็ดต้นไม้เฮา
นี่
หายังไงบอลเพศเธอ เธอก็มี
โก้ โก้
ห่วยก็มาเว้ย
เอาไปโลด
เอามันอยู่ในร่าง
ยัดลงไปโลด
อันนี้เขาเอาแล้วนี่ เขาไปแยกไว้
เลือก เลือกเอาหน่อยในห้องเจ้าของ
พอไป
หมอของอาจารย์ก็ได้น้ำกันเบิดนี่อาจารย์เงายังไงนี่กินน้องขานะ อาจารย์
<laughs> ทิ้งลงสระหลังบ้าน
นี่เด้อาจารย์ก็ได้คือกัน
ครับเอาใส่ไปเลย
หมดเจโตกาย
พอดีละมาเก็บขยะให้เพื่อน
มันมาไปเยอะๆโลด
โอ้ยก็คือพ่อสมัยตะกี้เนาะนั่งเนาะ
อันบ่แม่น
อะไรอันรัดดะ
บ่แม่นเด้ว่าสิหื้อออกบ่
ตอนตอนนั้นพี่ไปเคยไปรีวิวร้านสมเด็จเนาะมันมีไหล
มันเป็นล่าน้ำฝน
มันเป็นไหล คืบหนึ่งคืบละสองร้อยห้าสิบไอไอไอเนี่ยเนี่ยเนี่ยสีนี้แหละ
อืม ครับ
เขาเรียกเลมอนลามใช่ไหมครับ
เลมอนลายครับ
ครับนี่แหละนี่แหละ
สองร้อยห้าสิบว่าสองพันหมดแล้ว
ไหล ใช่ไหลไหล
แกฮอตมากเลยครับ
มันยังไม่มีหน่อแบบนี้เลย มีแต่ไหลอย่างเงี้ย
ตอนนี้ยาลงจอดหมดแล้วครับ
สัญญาณลงจอดหมดแล้ว
ไม่แน่มันก็จะกลับมาอีก
พอแล้วตุ๊กนี่ดู
มันก็จะกลับมาใหม่ดอกต้นไม้มันหมุนเวียนกันอยู่แล้ว
แน่ ตอนนี้มันเขากำลัง
ครับ
พ่อเราบอกอาจารย์นู้นสิยัน
เฮ็ดอิสระ
พอแล้ว
ให้อีก
อืมดูกันนะ
พอแล้วพอแล้วเนี่ย
กับประกายดาว
แล้วก็กายดาวเป็นอิสระครับแท้ แพงแบบ แพงอยู่แล้วประเทศ
แข็งแรงมากเลย
ปุ๊บแล้วก็
เจตุ๊ก
เฮ็ดยาก
โอ้เสียตุกบ้างทีเดียวครับ
ไม่ของหนักนี่น่ะ
<laughs>
อันนี้ของอาจารย์
ปะโถ
อาจารย์มันมาตัด
เสียตุก
เจ
ต้นไม้กับภรรยาเพิ่นอยู่
อันได้แบกหินโอ้ครับ
<laughs> เจตุ๊กแล้วแบก
ทำไหนที่พวกมันอ่ะ
สุดยอด
ไม่นะอาจารย์พี่ตุ๊กมานี่
นี่ครับ
ตุ๊กชอบน้องเจนะน้องเจมีความมานะเนี่ย
ใช่ใช่ชื่นชมเลย
หนักกว่าตุ๊กอีกอ่ะตุ๊กว่าตุ๊กเก่งแล้วมันเก่งกว่าตุ๊กอีก
ครับ